สวัสดีครับ อร่อยทุกที่วันนี้ไข่มดแดงแกงผักหวาน สูตรบ้านๆอาหารลาว ทำง่ายๆแต่แซ่บหลายๆเด้อตามมาเลยครับผม
อร่อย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 ทุกที่ เด็ด
นี่ครับไข่มดแดง สวยน่าทานมากดูสิครับ นะฮะตามมาด้วยนี่ครับผักหวานครับนะฮะ อันนี้เห็ดขอนนะครับทางลาวเรียกว่าเห็ดบดนะครับ หอมแดงนะฮะพริกแดงจินดานี่ครับ นี่ครับ น้ำปลาร้า อร่อยแซ่บนี่นะครับ ปลาแห้งครับเริ่มต้นนะครับเทหอมกับพริกแดงนะครับ พริกแดงจินดาโป้ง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  ครับหอมกับพริกแดงนะฮะตำพอหยาบแตกนะครับ ไข่มดแดงครับนี่ครับ สดสดสวยๆครับท่านผู้ชม นี่ไข่มาจากรังมาสดๆมาเลยครับ ปลาแห้งครับ ปลาแห้ง ต่อไปเห็ดขอนครับหรือเห็ดบดนั่นเองนะครับใส่ไปเลย โอ้เดือดนะครับท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปเราก็ผักหวานครับผักหวาน นี่ครับใส่ไปเลย โอ้ สีสวย ผักหวานนี่หลายคนชอบนะครับผักหวานจะออกฤดูกาลนี้ครับหน้าร้อนเริ่มต้นหน้าร้อน มาพร้อมกับไข่มดแดงครับฤดูกาลของไข่มดแดงครับท่านผู้ชม ท้ายแล้วครับน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าครับสุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับน้ำปลาร้าประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ หอมมากเลยครับ โอ้โหนี่สูตรลาวแท้ครับ สูตรลาวแท้ครับท่านผู้ชมไข่มดแดงนี่สะใจจริงๆครับ โอ้เดือดนะครับ สุกแล้วนะฮะ ขอชิมรสหน่อยนะครับ โอ้ผมว่าขอน้ำปลาร้าเพิ่มอีกหน่อยนะครับ อีกสักนิด เพราะหม้อมันใหญ่นะฮะ ปลาร้าก็ต้องเพิ่มตามไปด้วย ไข่มดแดงก็เยอะ สุดยอดครับงานนี้ โอ้ ยังไงก็ลองทำทานกันดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอชิมอีกทีนะครับ โอ้โห แซ่บแซ่บมากครับ